สวัสดีครับ
ตอนนี้สวัสดีครับ แล้วตอนนี้คุณเรากำลังอยู่กับเกม GTA และตอนนี้คุณลุงตาก็ไปขโมยเจ็ตสกีของใครมาไม่รู้นะครับ สงสัยว่าจะไปซื้อมาแพงมากเลยนะครับ แล้วก็ขับไปต่อสวัสดีครับคุณลุงตาครับขับเร็วๆหน่อยสิคุณลุงตา เจ็ตสกีเด็ก นะครับผมซูมให้ดูเห็นหำหน่อยไหมครับนี่ครับหำหน่อย เห็นไหมครับ เห็นข้างไหนไหมครับนี่หำหน่อยนี่หำหน่อยเห็นหำหน่อยไหมนี่ ไปกระจอ ตู้หำหน่อยก่อนอ๋อหำหน่อยไม่เป็นอะไรหรอกไปต่อเถอะ หำหน่อยเพื่อนฝ่า ซูมหำหน่อยไปต่อเร็วหำหน่อยหำหน่อย
พูดจาไม่เพราะพูดจาไม่เพราะ
ไปต่อนะครับ
อ้าวเจอรถนะครับรถเราที่มาโอ้โหไปดูรถสภาพครับยังไม่เป็นไร
แล้วเราลองขึ้นดูก่อนสิครับ
ประกันเรียกประกันหน่อยเรียกประกันไม่ได้ไม่ได้ ต่อไปเราจะไปสนามกอล์ฟ
และขอจบการแค่นี้นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสนามกอล์ฟและลองดูที่เตะก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ไหมครับยังถ่ายหน้าได้เลยนะครับ
โอ้ขับเจ็ตสกีไป เอาทิ้งไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยว
แล้วก็ไปกันต่อนะครับ
โอ้เจอรถ อะไรเนี่ย โอ้โหอยากได้ลัมโบกินี่โอ้ลิมูซีน เฮ้ย ว่าไงครับลูกพี่
เฮ้ยบุกติมอไซค์บุกติดิ
เดี๋ยว
แล้วก็ไปกันต่อนะครับ ไปเลยนะครับ โอ้โหสุดแรงน่าดูนะครับแต่ว่าเสียดายนะครับต้องจบกันแค่นี้ก่อนนะครับคือว่าผมมีแรงบ้านนะครับขอบคุณครับ